จากก้าวแรกเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว เราเชื่อว่าความปลอดภัยและคุณภาพการรักษาต้องมาก่อน จึงตั้งใจสร้างโรงพยาบาลที่มีมาตรฐานสูงสุด สามสิบ ปีที่ผ่านมา เราทำงานหนักกับทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมด้วยวิทยาการทันสมัย สั่งสมประสบการณ์รักษาโรคยากซับซ้อน ทั้งโรคมะเร็ง โรคหัวใจ โรคสมอง โรคเกี่ยวกับกระดูกและข้อ และโรคเฉพาะทางต่างๆ กว่า สามสิบ ปี เราพัฒนาเทคโนโลยีการรักษาและสร้างสรรค์สถานที่ให้อำนวยความสะดวกเพิ่มมากขึ้น เราพัฒนาเทคโนโลยีการบริการที่เข้าถึงง่าย ผ่านเครื่องมือดิจิทัลที่หลากหลาย กว่า สามสิบ ปี เราผ่านการรับรองมาตรฐานสากล โรงพยาบาลวิชัยเวช อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย พร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า เพื่อดูแลสุขภาพของทุกคนแบบ Better Health Better Life ดูแลสุขภาพครบทั้งก่อนการเจ็บป่วย รักษาอาการเจ็บป่วย และฟื้นฟูโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และนวัตกรรมที่จะดูแลสุขภาพของทุกคนอย่างดีที่สุดด้วยความใส่ใจ สามสิบ ปี โรงพยาบาลวิชัยเวช อินเตอร์เนชั่นแนล อ้อมน้อย